สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับผมบอล สุพรรณบุรีนะครับ วันนี้ผมมาสองสายนิดหนึ่งนะครับสองสาย เกี่ยวกับเรื่องเทพ4.0 เนาะ แล้วก็อันนี้ผมไม่ได้อะไรนะครับคือผมเห็นแบบ เขาคุยกันอะแล้วก็บอกรู้โรคชะตาโรคอะไร เนี่ย ผมอยากรู้จริงๆอันนี้ผมไม่ได้ลบหลู่นะผมไม่ได้ลบหลู่นะครับผมไม่ได้ลบหลู่ใครอะไรยังไงนะครับ คือถ้า เทพเนี่ยเขารู้จริง อะไรจริง ผมอยากรู้ว่า ปีเนี้ย จะมีการเลือกตั้งไหม แล้วใครที่จะเป็นนายกคนต่อไป ถ้าเทพรู้จริงนะครับ ช่วยตอบผมกลับมาหน่อยนะครับ ผมอยากรู้ว่าใครจะเป็นนายกคนต่อไปนะครับ หรือ คนเดิมก็ได้ยังไงก็ได้นะครับแต่ ผมอยากรู้ว่า เดี๋ยวนี้มัน ข่าวมัน ช่วงนี้กำลังมาแรงพวกเทพพวกอะไรนะ แล้วก็เรื่องเสือดำนี่หายเสือดำนี่หายป๊อปเลยนะเสือดำเนี่ย หายนะครับผมอยากรู้นะครับว่า ถ้าเทพมีจริงนะครับ ผมขออย่างเดียวกันนะครับ แต่เสือดำเนี่ย จะจับ เข้าจับอะไรวะมันเรียกว่าอะไรเดี๋ยว แบบว่าคดีเสือดำเนี่ย จะจบหรือยัง จะจับคนได้หรือยังจับคนที่ฆ่าเสือดำอ่ะแล้วก็ทำอะไรเงี้ย ผมนี่ดู รายการหนึ่ง นั่นแหละผมก็ดูหมดแหละข่าวเคอร์เนี่ยแต่ผมอยากรู้ไง ว่าเทพมีจริงอะ ถ้าเทพมีจริงก็บอกหน่อยกันนะครับ ว่าผมจะถูกหวยหรือเปล่าผมขอตรงๆไม่ขออะไรมาก นะ เดี๋ยวก็หาว่าอยู่ที่ดวงอย่างนู้นอย่างนี้โอ้ เทพหรือว่าเทพโดเรมอนแน่ นะผมอยากรู้ คือแบบ เอาพูดง่ายอ่ะ มันอยู่ที่คนอ่ะ ว่าคนศรัทธานู้นศรัทธานี้ก็แล้วแต่ คือมันไม่ได้อยู่แบบ ถ้าผมอ่านใจทุกคนได้ผมคงเก่งแล้วแหละนี่ผมอ่านใจทุกคนไม่ได้ไง ผมไม่มีโดเรมอนไงผมไปไหนไม่ได้ผมไม่มีประตูพิเศษไม่มี อะไรวะ นั่นแหละยานแมชชีนอ่ะ นั่นแหละ ถ้าผมมีผมก็คงรู้อ่ะไอ้เหี้ยมึงโกหกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ผมก็มีนะเทพอ่ะผมก็มีนะ ผมก็รู้ทุกคนก็มีเทพเหมือนกัน ผมอะเทพยอน โอเคผมแค่อยากรู้เฉย นะ ผมเนี่ยเทพย้อนอยู่แล้ว ไม่แน่ไม่นอน ย้อนมาช่วงเนี้ย ได้ข่าวว่าออกของเยอะด้วยย้อนเนี่ยกินงับปั๊บปั๊บปั๊บ คุยเหี้ยอะไรกับกูเนี่ยอ่ะ ผมอยากรู้ ว่า ใครจะเป็น นายกคนต่อไปแล้ว น้ำมันจะถูกหรือเปล่าการเมืองจะเป็นยังไง บ้านเอาไม่ต้องการเมืองแต่บ้านเมืองอะจะเป็นยังไงดีว่า นะ ผมอยากรู้ถ้าเทพมีจริงมีองค์จริงอะไรจริง บอกผมหน่อย นะ การเมืองเป็นยังไงมั่งยังไงคนชั่วเป็นยังไง นะ ไอ เรื่องไอเนี่ยผมว่ามัน ไร้สาระ ใช่ป่าวะ